การประชุมเวทีโลกที่เพิ่งจบลงนะครับ ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ปิดการประชุมสุดยอดของกลุ่ม BRICS ของประเทศกำลังพัฒนาในวันพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็ชื่นชมบทบาทของกลุ่มในการคานอำนาจ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นวิธีการที่ผิดตามแบบแผนของโลกตะวันตกครับ การประชุมเป็นเวลา 3 วันครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองคาซานของรัสเซีย โดยมีผู้นำและผู้แทนจากทั้งหมด 36 ประเทศเข้าร่วมนะครับ ขณะเดียวกันสื่อรัสเซียสะท้อนว่าการประชุมของกลุ่ม BRICS นี้ทำให้เห็นถึงความพยายามของสหรัฐเป็นแกนนำที่ไม่ประสบความสำเร็จในการโดดเดี่ยวรัสเซียหลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นบุกยูเครนนะครับ ที่การประชุมของ BRICS เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติแอนโตนิโอ กูเทเรสก็เดินทางไปรัสเซีย ถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 2 ปีที่เขาเดินทางไปรัสเซียนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาไม่พอใจจากยูเครนนะครับ กูเทเรสเรียกร้องให้เกิดสันติภาพที่ยุติธรรมในยูเครน โดยต้องเป็นไปตามมติของสหประชาชาติ และเรียกร้องให้มีการหยุดยิงโดยทันทีในกาซา เลบานอน และซูดาน ที่งานแถลงข่าวเย็นวันพฤหัสบดีปูตินถูกถามถึงความตั้งใจให้สงครามในยูเครนหยุดลง
Нет
ของโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังแข่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
смотрит на
ประธานาธิบดีรัสเซียบอกว่าสิ่งที่มิสเตอร์ทรัมป์พูดนั้นไม่เกิดขึ้นไม่นานนี้ ซึ่งผมได้รับรู้ก็คือว่าเขาพูดถึงความต้องการที่จะทำให้ทุกอย่าง
выйти
ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อที่จะยุติความขัดแย้งในยูเครน
только на
สำหรับผมดูเหมือนว่าเขาพูดออกมาอย่างจริงใจ ปูตินบอกด้วยนะครับว่าเรายินดีที่จะได้ยินถ้อยแถลงแบบนี้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคำพูดของใครก็ตามนะครับ การประชุมของ BRICS นั้นครอบคลุมความร่วมมือทางการเงินที่ลึกซึ้งของกลุ่ม ซึ่งรวมถึงการพัฒนาทางเลือกสำหรับการโอนเงินข้ามประเทศ นอกเหนือจากระบบที่โลกตะวันตกมีบทบาทนำอยู่นะครับ สำหรับความพยายามที่จะขยายจำนวนสมาชิก BRICS เดิมทีนั้นกลุ่มนี้ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ จากนั้นก็ได้เพิ่มประเทศสมาชิกอีกคืออิหร่าน อียิปต์เอธิโอเปียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
Я намерен дальше укреплять
และซาอุดิอาระเบียนะครับ
эту организацию.
แล้วก็มีหลายประเทศที่ยื่นไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วได้แก่ตุรกี
Сделали все, что от нас зависит в ходе нашего председательства второй.
อาเซอร์ไบจาน และมาเลเซีย ส่วนไทยนั้นแสดงความสนใจอยากเข้าร่วมเช่นกันนะครับ รัฐบาลเครมลินกล่าวถึงการประชุมสุดยอดครั้งนี้ว่าเป็นการประชุมด้านการต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดที่จัดโดยรัสเซีย ในช่วงหนึ่งของการประชุมบนเวที BRICS Plus ที่ประกอบด้วยประเทศที่พิจารณาเข้าเป็นสมาชิก ปูตินกล่าวหาโลกตะวันตกว่า
Своими темпами развития.
พยายามสกัดการขยายอิทธิพลของประเทศกลุ่ม Global South ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศกำลังพัฒนา
За прошедшие 70 лет
ด้วยมาตรการลงโทษ
российско-китайские отношения
โดยพละการและผิดกฎหมายนะครับ เขายังได้ตำหนิโลกตะวันตกเกี่ยวกับมาตรการปกป้องตลาด บิดเบือนค่าเงิน และตลาดหุ้น รวมทั้งการใช้นโยบายต่างประเทศที่ปูตินบอกว่าเสแสร้งส่งเสริมประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน และประเด็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เขากล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความขัดแย้งใหม่ๆ แล้วก็ความขัดแย้งเดิมก็มีความตึงเครียดมากขึ้นด้วยนะครับ ในแถลงการร่วมเมื่อวานนี้ ประเทศกลุ่ม BRICS แสดงความกังวลนะครับ ต่อผลกระทบที่สร้างความสั่นคลอนจากมาตรการบีบบังคับฝ่ายเดียวอย่างผิดกฎหมาย และย้ำถึงความต้องการที่จะทำให้เกิดการร่วมมือทางการเงินมากขึ้นในระหว่างประเทศของกลุ่มนี้นะครับ ที่การประชุมครั้งนี้ประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงย้ำถึงความสำคัญของ BRICS ในการสร้างความมั่นคงให้กับโลก เขาระบุว่าจีนและบราซิลนั้นได้เริ่มแผนสันติภาพ แล้วก็ยื่นเพื่อให้เกิดสันติภาพในยูเครน ทั้งเร่งเร้าให้เกิดแรงสนับสนุนจากประเทศต่างๆ ต่อแนวทางดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับ ยูเครนก็ได้ปฏิเสธแผนสันติภาพข้างต้นของจีนและบราซิลไปแล้วครับคุณยมยุทธ